ที่มันตั้งเหรอ
ปิด เอฟ เจ็ด ออกเลย
โอ้ค้าง
แหลกแหลกแหลกพี่
เฮ้ยนายกับแตกไอ้เหี้ยไม่แตก ร้อยห้าสิบยังดีเลย
เออมันอยู่ไหน ไม่เล่นพันใช่ไหม
มามาใหม่ไม่เห็นพันเราก็ไม่เล่น
มึงระวังแล้วกันแค่นั้นแหละระวังไว้
ใจหนึ่งใจ
สวยสวย
หน้าประตูหน้าประตูหน้า
ไก่ดีแตกไอ้เหี้ย
พี่บอยตั้งตู้ไปไหน
เอ่อข้างไอ้เนี่ย ข้างกำแพงข้างกำแพง
แล้วเราเสียงกัน ตั้งไว้บ้านทุกทีเลย
เฮ้ยมันอยู่หลังตู้ฮัลโหลเพื่อนเอาดิ
ตั้งโล่อ่ะโล่เต็มทูตั้งโล่ดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่ เจ็บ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 ตรงตู้เจ็บตรงตู้เจ็บตรงตู้เจ็บ
ตีอันหน่อยดิตีเต็มไหม
เอ่อเฟียรับตีเฟีย
ตีอันหน่อยใครหัวตีวะ
อาร์เลขเอ้ยเฮียเต็มว่ะตีเต็มว่ะ มีใครอันนี้ปะ
เตะฟุกออกเอฟุกเป็นสามร้อย
ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
เตะมาก็ได้เตะเตะ
ออกตีไปเลยออกตีไปเลยกดออกตีไปเองนะครับ
เอาไม่เอาไม่เอา
โหลป๋า
ป๋า
ว่าไงว่าไง
สรุปยังไงอ่ะไม่
ไม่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 เขาเล่นห้าร้อยเราก็เล่นห้าร้อย
ป๋าป๋าบอย
ว่าไงครับ
ไหวปะ
ไหวไหวไหว
อยากอยากลงอ่ะแต่ไม่
เฮ้ยโทษโทษโทษ
พี่อาร์ตผมเกือบตายแล้วพี่อาร์ต
อยากลงครับแต่ไม่มีเต็
ก็ลงมาเลย
สามสิบห้าวอลนี่ซื้ออะไรได้บ้าง
ซื้อของ
ผมเหลือแต่เซ็ตห้าสิบเนี่ยไม่อยากลง
เซ็นให้ลงมาก็ได้
บอบอยจะตีดีอาร์หนึ่ง
เขาตายว่ะ
อ่าอาเลขอะไร
เฮ้ยขอใส่ขอใส่ขอของไอ้พวกใส่ขอใส่ขอใส่
ไม่รู้เลขอะไรแถวหนึ่งอะป๋า แถวหนึ่งอะอาร์ตอาร์ตปรับหน้าจอเล็กอะ
อ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เก็บที่เหลือกูขอแค่ใช้ปืนพอ
มามา ตั้งโลดเลยดิ
ตั้งโลดดิเอาปืนสามร้อยให้โฟกัสแทนดิเอาดิเดี๋ยวกูใช้ปืนปืนไอ้เบคเอง สัตว์เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
พี่เก็บไว้ในตู้นะ
รู้เรื่องเลย
พี่ฟุ๊กคือผมนะพี่ฟุ๊ก
เออเดี๋ยวพี่ยืมใช้ก่อนไปใช้ปืนสามร้อยไปก่อน
เออผมมีมีดที่ไม่ต้องห่วง
ขอมุมหน้าประตูสวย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 
สวยสวยสวย
ปืนใหม่ตายปืนใหม่ตาย เก็บเก็บเก็บ
แมงมัดวะ
ลงลงลง
ปีนเนี่ยปีน
ตายหนึ่งตายหนึ่งไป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 เตรียมเข้าเตรียมเข้าเตรียมเข้า
ไปเลยอาร์ตกระตุก
โดนมาโดนมา
เอพีเอ็นเหลือ
โดดเข้ามาโดดเข้ามาโดดเข้ามาเพื่อเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
โดดมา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 
พี่พี่หัวแมงมัดจะที่ผมนะพี่
โดดมาโดดมา
เออเออเออ
เออผมใช้ก่อน มุม
ผมเลยไหมผมเลยไหม
ซ้ายมุมซ้าย
ผมว่าผมเลย
ซ้ายซ้าย
มันอยู่ซ้ายนะอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายโอ้โห
ซ้ายซ้ายซ้ายสวย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งสวยเฮ้ยเด็ดพันเด็ดพันพิมพ์เด็ดพันพิมพ์เด็ดพันกูตายโอ้ยพิมพ์เด็ดพัน
เซพันกี่ตัว
เซตพันวะเฮีย
ในบ้านพันตัวเดียว
มันออกยังไงวะโอ้ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โดนเซ็ตพันอ่ะตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่อยู่
เดียวเดียวเองนี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เปล่าอะไรลงอ่ะพันเหรอ
ไม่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 พี่อยู่ด้านในเนี่ย
ฟักพันฟักพันจากตู้เลยฟักพันจากตู้เลยกู
ปะพันตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ทำแม่งทำแม่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือพันตัวเดียวเหลือพันตัวเดียว
พันตัวเดียวลุมมาเลย
มาช่วยพี่หน่อยโอ้โหพี่แตกว่ะ
พันมีสอง
เฮ้ยใครก็ได้เก็บเซตผมหน่อย
เหลือพันตัวเดียวอยู่ในนั้นอ่ะสองเหรอ
เฮ้ยตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยเลขหนึ่งแถวสอง
มาหน่อยมาหน่อยพันเรามาหน่อย
โอ้แตก
ตีหน่อยหนึ่งแถวสองกูจะไปเอาพันกูจะไปเอาพันรอแป๊บเฮ้ยมันถมไปบ้านตัวทีมันถมไปบ้านตัวที
เฮ้ยมัน
ไม่อยาก
ลง
ลงไปเติมลงไปเติม
ลงไปเติมดิอย่าพูดดิ
โอ้โหเกิด
เฮ้ยกูจะไปเอาตู้ตีดิตีดิตีดิ
จับตี
มึงยิงให้มันเข้าบ้านดิใครอยู่ข้างบ้านนะมึงกลัวอะไรอ่ะ
ใครหัวตี้อ่ะตีมาดิ
เซฟออกตีก่อนเซฟออกตี
กูตายว่ะพี่โคตรเลย
ถ่วงไว้ถ่วงไว้ถ่วงไว้กลัวพันแป๊บ
เฟียรับตี้เฟียรับตี้อารับตี้
ตีป่ะ
ทีทีรับตี้รับตี้วิ่งไปเอาดิวิ่งไปควักดิ
เอาไอ้นิกกี้ก่อนได้ไหมเนี่ย
ล่อมันเข้าไปในบ้านดิ
อยู่ไหนพันอยู่ไหนพันอยู่ไหน
บอยตีตีตีหน่อยป่าวะ
ตีหน่อยตีหน่อยเลขสิบสี่
โอ้ย
ปืนกูกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดิตีเบียร์ตีเบียร์
ผมบอกแล้ว
ตีไปแล้วพี่ตีไปแล้ว
ที่เก็บตู้เว้ย
เก็บเซตโหล
เลขสิบสามสิบสาม
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยโหลลงเร็วดิ
ลงแล้ว
เปิดกระเป๋าแป๊บ
แตกแตกใครเนี่ย
สามร้อยสามร้อย
ตีหน่อยตีหน่อยเร็วเลขที่แปด
มันจะเก็บตู้มันจะเก็บตู้
สามร้อยสามร้อย
ไม่เซตผมอยู่ข้างบ้านนะ
แตกแตก
สามร้อยตายสามร้อยตาย
ตีดีตีดี
ตายห้าร้อยตายดิ
สามร้อยตายสามร้อยสามร้อย
ตายสองตายสองตายสอง
สามร้อยตาย
น่าจะเคลียร์หมดแล้วเก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
เฮ้ยบอยเซตเซตห้าร้อยผมอยู่ข้างบ้านนะ
เฮ้ยเก็บ
ดูไก่ด้วยดูไก่ด้วย
นอนเยี่ยงนี้
เฮ้ยพี่ผมมาเซ็ตก้อนเซ็ตหนึ่งนะ
ไม่มานอนเออมาเอามาเอามา
เฮ้ยแม็กมัดใครอ่ะเอาดิยิงมันดิลูฟี่อ่ะ
มามาเออมาเก็บแล้ว
ปาบอยได้เซ็ตพัน
แต่ไม่มั่นใจปะ
ใช่เหรอ
ไม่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 มันเก็บตู้ออกไปดิใครขวางตู้เนี่ย
อาบังผมอยู่ข้างหน้าต่างอ่ะหน้าต่างไอ้นั่นอ่ะที่ใครขอเก็บก๊อตอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่อาร์ตพี่อาร์ตผม
ซีโร่ดักไอเด็ก
เฮ้ยอาบังอาบังผมอ่ะเหรอ
ไป
เฮ้ยเรา
ซีโร่เก็บไอ้แม็ก
อาบังผมอ่ะ
แม็กมัดแตกแล้ว
มัดอยู่ที่พี่
พันพันมันแตกใช่ไหม
เฮ้ยเซตเซตตรงนี้ผมอยู่ไหนอ่ะเนี่ยที่ยืนอยู่ตรง
นี่เนี่ยผมอยู่นี่ผมตาย
อันนี้อันนี้ของผมครับ
ไม่อาบังอ่ะผมตาย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย